เฮ้ย เฮ้ย โอ้พี่ก็เทพเลย พี่เข้มเกินไปปะเนี่ย นี่คือสกา นี่เป็นปืนที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงแรกที่เปิดมาใหม่ๆ เป็นปืนเมตาในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่มันยิงค่อนข้างง่ายมากๆ อัตราการลั่นกระสุนค่อนข้างช้า แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น ทำให้เราสามารถวางเป้ากับศัตรูและยิง reflex ได้ง่ายมากขึ้น ไม่เปลืองกระสุนเยอะมากจนเกินไป และที่สำคัญระยะกลางระยะไกลเขาเก็บเรียบ โอ้ โอ้โดนได้ไงวะน่ะ โอ้ยข้างมา โอเค น่าจะมีคนยืนข้างๆตรงนี้นะ นี่ไงจริงด้วย เจ้าเก่าแน่เลยกูว่าเนี่ย โอ้โห ขอแค่มาถูกทาง โอ้โห นี่คือเซตของแต่งที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีกิฟมือด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนของแต่งอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ ใครที่อยากลองก็สามารถเอาไปลองได้นะ snipe ผมก็วัด snipe ผมก็วัด พี่ก็วัดเด้ พี่ก็วัดต่อเด้ดูเอ้ย อะไรเล่า พี่วัดเด้ พี่ snipe พี่ก็วัดกับผมเด้ วัดเด้ วัดเด้เฮ้ย มาเด้ <laughs> โอ้ เนี่ยผมเป็น <coughs> ผมโปรได้ผมยืนบนฟ้า ผมยืนบนฟ้าครับท่านผู้ชมผมยืนบนฟ้า ค่ะ เดี๋ยว ผมยืนบนฟ้า ไม่มีอะไรอยู่ใต้ระหว่างตีนผมทั้งนั้น โคตรเท่เลยวะ อ่ะ ผมลงก่อนแล้วกัน ลงไปตามเนี่ยแหละ ไอ้เนี่ยแหละ โดนผมแน่ อ้าว ไปไม่สนหลังเลยเหรอ อุ้ย ไม่ได้คิวด้วยกู โอ้โห ยิงไม่โดน โอเค คิวแรกของวัน ขอเกาะ เขาจะตามมาล้างแค้นผมไหมเนี่ย โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดกล่อง โอเค บายบายจ้า การเปิดกล่องอาจทำให้คุณตายได้ โอ้ยมีคนยิงผมโอ้ยมีคนเรียกฮอ ใครฝากตังจ๊ะ อุ้ย บึ้ม มีอีกปะได้ยินเสียงเหมือนมีอีกเลยอะ ไม่มีเหรอ โอเคหมดทีมจ้า ใช่ปะไม่รู้มันขึ้นทีมไว้ไม่รู้เขามาคนเดียวหรือว่าหมดทีมกันแน่ อ้าวเจอ ไปจ้า เฮ้ยทำไมมี self revive ด้วยอ่ะ เจ็บ เจ็บถ้าผมลั่นเมาส์เร็วกว่านี้นี่น่าจะแตกนะน่ะ เอ๊ะ ลนมากลนมากไม่ได้หมายถึงมันหมายถึงผมนี่แหละ ไอตัวนั้นมายัง อ๋อเกาะเยอะเกาะเยอะ มันมีอีกตัวนึงอยู่ฝั่งนี้ ดันหมดไม่สนลูกใครโหโดนมาร์คซะด้วย โอเคได้บวกว่ะ ไม่โดน เจอละ ว้าย ว้ายบอมโดน ไม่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 เออ ก็อย่างชั่ว โหอะไรนักหนาวะเนี่ย มี self revive ด้วย โดดปะปะเอ๋กันพอดี ใครฝากเงิน ไอพวกฝากเงินจะต้องตาย ไอ้ฝากเงินจะต้องตาย
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้พี่ก็เทพเลย พี่เข้มเกินไปปะเนี่ย หมดดงอะครับ อ้าว โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Enemy counter UAV is active.
Enemies deployed a counter UAV. Enemy counter UAV is active.
Snipe ผมก็วัด snipe ผมก็วัดพี่ก็วัดเด้พี่ก็วัดต่อเด้ดูเอ้ย อะไรเล่า พี่วัดเด้พี่ snipe พี่ก็วัดกับผมเด้วัดเด้วัดเด้เอ้ยมาเด้ <laughs> ผมบินมาแก้แค้น
Enemy soldier incoming.
โอเค High Alert นี่ดีจริงๆเลยเจอละ โอเคหมดทีม มีคนขับรถมาป่ะเมื่อกี้ได้ยิน นู่นไงผมเจอรถละ ไปเยี่ยมทักทายรถกันหน่อย เอานู่นไปนู่นละ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ โอ้โหดูขอทำนะ <laughs> โอเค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 ถือว่าเล่นสร้างสรรค์ <laughs> ให้
Counter UAV.